มีไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีอะไรเนี่ยไหนลองพลิกตรงข้างหลังมีไหม ไม่มีนะ ก็วันนี้มาก็เจอพระ
ครับ
อันนี้พระอะไรครับพระอะไร
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ผมศาสนาคริสต์แต่ผมก็ไม่รู้
อย่างหนึ่งแล้วทีนี้ มันเหลือเศษจากการหลอมหรือว่าอะไรเนี่ยแล้ว ข้างในมันจะโปร่งพอมันโปร่งปุ๊บใช่ไหมแบบมันมีความเบา แล้วพอตอนที่น้ำมันพัดมาแรงๆมันก็สามารถมาได้ กับคือมันสามารถ มาตามน้ำ หรือว่าตามหินอะไรเนี่ยแบบมันมาได้เพราะว่ามันมีน้ำหนักเบา แต่มันก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ว่ามันจะลงมาที่ในคลองได้เพราะน้ำพัดมาแต่ถ้าน้ำแรงๆนะ แต่ว่าที่จริงอ่ะแต่ถ้ามีทองจริงอ่ะต้นทองมันก็คงจะอยู่ตีนเขาอ่ะที่
ตีนเขา
ใช่ครับที่ว่ามันมีแร่ทองอะไรแบบเนี้ย
ครับ
บางทีที่นี่เขาอาจจะเคยทำเหมืองทองที่ด้านบนนั้นก็ได้
ครับ
นี่น้ำมันมาจากเมืองกาญ
ใช่ไหม
เนี่ยเส้นเนี้ยมันมาจากเมืองกาญ
อ๋อครับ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 
อ๋อเนี่ย น้ำมันมาจากเมืองกาญก็ปล่อยมา
ครับครับ ครับแล้วทองที่มันมาเนี่ยก็คือทองที่ว่ามันมีน้ำหนักมวลเบาเป็นเพราะว่ามันโปร่งข้างในมัน ตอนที่เขาถลุงหรือว่าอะไรแบบนี้มันจะโปร่งข้างในแล้วมันอาจจะมาตามน้ำคือความเป็นไปได้นะครับความเป็นไปได้ เพราะว่าเคยไปร่อนทองที่บางสะพานเหมือนกัน ก็แบบเดียวกัน ครับแต่ที่บางสะพานนั้น
ทองชนิดเนี้ยที่พี่ดูเมื่อกี้มันเป็นทองชนิดเดียวกับที่บางสะพานเลย
ก็ แต่ถ้าดูรวมๆแล้วคือใกล้เคียงกันความโปร่งความอะไรก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ครับครับใกล้เคียงกัน แล้วก็เม็ดก็พอประมาณ นี่เหมือนกัน ก็น่าจะมีทองจริงๆแต่ถ้าสมมติว่าเขาเกิดร่อนได้ที่ไอ้เนี่ยแต่ถ้าด้านบนอ่ะเขาทำเหมืองทองหรืออะไรเมื่อก่อนเมื่อสมัยก่อนนะ ก็อาจจะเป็นไปได้แต่มีทองแต่อาจจะมีน้อยไม่มาก
ไม่มาก
ถ้าเป็นต้นตีนเขาอาจจะเยอะ อาจจะเยอะแต่ว่าการหาทองอ่ะมันต้องหาที่ลึกสุดก็คือต้องหาถึงดินแข็งอะครับต้องหาถึงดินแข็งเพราะว่าทองอ่ะมันจะมีน้ำหนักใช่ไหม มันจะเลยทรายลงไปจนถึงดินแข็งต้องขุดให้ลึกจริงๆแต่ถ้าขุดไม่ลึกจริงๆอ่ะยากที่จะได้
อืม
พี่ชื่ออะไรครับถามเลย
ครับวันนี้มาหากี่โมงครับเริ่ม
เพิ่งมาเมื่อ15 นาทีที่แล้วครับ
เจออะไรบ้างครับ
อ๋อ ตอนแรกผมมา survey ตรงนี้ก่อน ก็เห็นชาวบ้านเต็มเลย ผมก็เลยเอา
เออ
เดี๋ยวเอาเครื่องอันนี้มาตรวจดีกว่า เพราะตรงนี้ยังไม่มีคนหาเลย
อืม อืม
ก็เดินล่อนมาเรื่อยๆจนมาเจอพวกนี้ครับ มีพระ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ เป็นเงินอะไรก็ไม่รู้ครับ
อืม
ยาวๆ
แล้วเมื่อวานที่ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อไอ้เครื่องร่อนมาได้ไหมฮะ
นั่นนะครับ ได้ครับ แต่มันไม่ใช่เรียงอะครับ มันเป็นถาดอะไรไม่รู้ แต่มันก็มีหลุมแบบ ยังไงอะแบบ ทองมันสามารถติดได้อะครับ
แล้วจากการที่มีข่าวออกไปครับแล้วตอนเนี้ยที่คุณครูบอกว่าเหมือนหาเพื่อนมาช่วยหาเนี่ย
ใช่ครับ
วันเนี้ยมีคนมาหาเต็มละ
โอ้ดีใจเลยครับ
คุณครูรู้สึกไง
ดีใจมากเลยครับ คือผมยังไงอะ ตรงนั้นมันมีงูด้วยอะครับ <laughs> ผมกลัว
ครับ
ครับ ให้อยู่เป็นเพื่อนหน่อย ครับผม
เหตุผลหลักๆเลยที่ต้องการหาเพื่อนมาช่วยร่อนทองเนี่ยก็คือกลัวสัตว์ร้าย
ใช่ครับ กลัวงูครับ อันดับแรก
แล้วเมื่อวานนะที่เอาทองไปตรวจนะครับที่ร้านทอง ผลตรวจมาว่าไงบ้างครับ
เขาบอกเป็นทองคำแท้ครับ แต่เปอร์เซ็นต์สูงกว่า 96.5
96.5
ใช่ครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ
เขาได้ยืนยันไหมครับว่าเป็นสรุปแล้วเป็นทองนพคุณ
เขายังไม่ยืนยันครับต้องหลอมก่อน
ฮะ
ครับเขาบอกต้องหาให้ได้มากกว่านี้แล้วหลอมแล้วก็ยืนยันอีกที
แต่ร้านทองร้านแรกที่ตอนนั้นที่คุณครูพาที่คุณครูเอาไปให้ตรวจสอบอ่ะเขาอ้างว่าเป็นทองนพคุณไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับเขาบอกเป็นทองบริสุทธิ์เลย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาก็ร้านเล็กๆอะครับริมตลาดน้ำ ริมน้ำโคกี้ครับ
แล้วหาสักวันนี้ได้ปริมาณเท่าไหร่แล้วพอกี่กรัม
ตอนนี้ผมได้ประมาณ10 เมตรครับเล็กๆเท่าเม็ดทรายอะครับ
อืม
มีหลักการหาไหมครับว่าจะต้องดูยังไง
โอ้ผมวันนั้นมาผมก็ร่อนแบบพี่เขาโอ้ยมีเรียงของแท้มาแล้ว เขาก็คือว่าเขาก็หาผมก็หาไปเรื่อยๆครับ6 ชั่วโมงมั่ง2 ชั่วโมงมั่ง
ก็คือไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ถามว่ามันมีเยอะไหมผมก็ไม่แน่ใจอะครับเพราะว่ามันต้องขุดต้องเอาโคลนทั้งใต้ดินออกมาแล้วมาร่อน ครับผม
โอเค
โอเค
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ